ไม่ไรโยนโยนดีบึม หาสามดาวเหมือนเดิม
อยากเล่น Full Power to Source คาเลนเอ้ยแม่งผมอยากเห็นแบบกาเลนเดินเข้าไปแอบเดินเข้าไปแล้วก็ตูมแล้วก็ตายแม่งทั้งกระดาน
ก็พิมพ์เมพิมพ์
อยากออกมาไอ
YouTube ก็เจอแล้ว
มันไม่ตายพี่
อ้าว
ผมจะเอา ไอ อี สามอัน
เฮ้ยรักพี่สามตัวเวลาแล้ว
แอดมินแอดมินแอดมินอ่านี่ทีมของคุณได้เริ่มสูงสุด
รักบัฟมาบึมพี่แบกเอง
เริ่ม บามาเท่าไหร่
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่จำไม่ได้
ผมมีรัก
กี่ตัว
หนึ่งตัว
โอ้มันน้อยไป
เยอะแล้วอุ้ยตัวหนึ่งบาทพี่ต้องจัดแล้ววะ
ลูเชียนเงี้ยเหรอ
เออไม่รู้ผมหาตัวอุ้ย
ผมอยากได้ อี เอ็กซ์ พี ลูเชียนอะ
ผมได้ตัวละครลับผมได้ตัวละครหลักแล้วมีตัวอะไรสี่บาทเราสามดาวไม่เคยเห็นบ้างวะพี่ไม่ถึงเราไม่เคยทำได้บ้าง
โอ้ยเฮียหาไม่เจอไอ้มากูเล่นมั่ง
ไม่ถึงหารักไม่
stack on stack คือ
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop
ตกลงหานาซัตแทน
Yes sir อ่ะซาใส่อะไรนะวันนั้นที่เคบอยจะทำอ่ะเดี๋ยวพี่สานต่อเอง
ก็เหมือนเหมือนวอลวิกเลยครับเหมือนวอลวิกสองชิ้นอีกชิ้นอะไรก็ได้ไอ
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีสักอย่าง
มีดาบปะล่ะ
ไม่มีสักเล่ม
เออนั่นแหละเอาไม่เก็บเกาะไว้หาดาบและชิ้นหนึ่งแล้วก็มีดูดเลือดชิ้นหนึ่งแล้วก็อะไรก็ได้
นี่พี่ลงสองดาวสามตัวเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่อันนี้ผมไปไหนหมดอนิมาอะไรอะผมลงสองดาวสามตัวผมแพ้ได้ไงฝ่ายเกมโง่ไอ้เหี้ยอย่าไปเล่นนะเกมค่ายเนี้ยหยอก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  มีกี่ตัวนะซัดอะ
หนึ่ง
เฮ้ยจริงๆเราต้องโลเลยพี่เคยเห็นช่องจีนมันชอบทำ
ถึงช่วยกันโลนะ
ไม่ไปถึงกูกูโลนะ
มันถึงกดโลทุกรอบอ่ะนะ หรอ
แล้วมึงอย่าเพิ่งชวนคุยถึงงง ไม่ตอนนี้มันเจ็ดสิบห้าเปอร์ไง มันมันมันเจอเยอะไง
อ๋อ
เยอะไม่เจอแต่
งั้นผมช่วยโล
ช่องจีนมันชอบทำเว้ยแบบถ้ามีตังค์สักสิบบาทอะไรเงี้ยมันขายหมดแล้วก็โลแล้วก็ซื้อตัวหนึ่งบาทไปเลยไม่เจอไอ้เหี้ยแต่ได้เพนออนสองดาว
ไม่เป็นไรผมไม่แต่ผมได้เลยแต่ผมผมโลจะไงโลผมโลใช่ป่ะผมโลตัวหนึ่งบาทเจอโคตรน้อยวายแต่ผมเจอคามิวสองดาวเก่งป่ะ
ว่าหยิบตัวอะไรมา วายอะไรวะอ๋อวายซับ
ไม่ยายซับแต่หมายถึงว่าตอนนี้ผมโลให้พี่สองทีไม่เจอนาซัตเจอคามิวสองตัวเป็นสามเป็นสองดาว What the fuck
พี่ไม่มีอนิมาเลยเนี่ยสัตว์
เฮ้ยผมเล่นชื่อผมอยากได้คามิวเลยวะผมอยากเล่นคามิวแบก
กูไม่มีอนิมาเลยตอนเนี้ย
ผมอยากเล่นคามิวแบกเลยว่ะพี่
นาซัตแอดมินได้แม็กเลือดเมื่อคิวหรอมันคุ้มหรอไปเช็คแอดมินก่อนอืมเนี่ยสังหารศัตรูได้ได้เวทมีมีสักอันนะที่มึงพูดมาไอ้เหี้ย
อ่ะมันมีสังหารศัตรูได้เวทใช่ไหม
เออแต่มันมีทุกๆห้าวิได้เลือดนะแต่นี่ต้องแปลงนาซัตเป็นแอดมินกดมาแล้ว
ใช้ได้นะ จริงอันนั้นไออันเวทก็ได้นะเออเพราะว่ามันนาซามันยังมีสเกลเวทอ่ะมันยังโอเค
พี่เป็นนาซูซูปู
ผมว่าผมต้องสแลมของคามิวอะเพื่อให้มันชนะ
มีกี่ตัวนาซัต
หนึ่งตัวคามิวคามิวสี่ตัวเก่งใช่ไหม
ต้องใส่บูบับปะ
นาซัตอะนะก็หมายถึงว่าเราเอาของหลักก่อนนะพี่เห็นดาบสองเล่มปะ
เหรอ
เออก็ใส่เหมือนวอวิกอะไอชื่ออะไรนะเอ็ดออฟเออแล้วอีกชิ้นน่ะแล้วแต่พี่
อ๋อบัตเติร์ดกับเอด กันเบสได้ไหมมีกันเบสแล้วเนี่ยตอนนี้
หรอ
อ่ารอก็ได้รอก็ได้
หมายถึงว่ากันเวทคุ้มเหรอ
อยากจะน้ามันเบ สองได้ damage ทั้งทีมไม่ผมหมายถึงคนที่ข้างบนที่เขาบอกว่าได้ max เลือดเพิ่มเมื่อคิวนั่นไงกูเลยบอกไงไหนแอดมินกู
เฮ้ย พี่ซื้อคามิวด้วยดิ
ทำไม
ผมเจอเยอะมากๆเลยเว้ย
ไอเชี่ยมีคนแพนออนสามดาวไปแล้วนี่ผมอยากสิบบาทอ่ะสิบบาทยังไงวะเนี่ยพี่ไม่ได้นี่มาเลย โอ้เนี่ยคนนี้ก็เล่นจิงแบกนะมาชนกับกูอีกก็ผมจะเอาตังค์ที่ไหนโลนะผมต้อง solo roll นะเนี่ยไอ้เหี้ยสิบบาทกูก็ไม่มีแต่จริงๆเราไม่ได้เล่นแพนนะเพราะผมขายแพนเลยอะ มันต้องเป็นไซลาดอะ
เฮ้ยอย่าตันดิสัตว์เอ้ยยังโดนจริงมีห้าตัว
คามีหกตัวแล้วเหรอ อ่ามีหนึ่งตัวก็ส่งเลยป่ะได้เป็นตัวที่หกเพราะมันรอไปมันช้านะ
หรอ ก็ได้เอออ่ะได้ได้ส่งมาก่อนแล้วก็ค่อยหาดูอีกที
มันเขาบอกก็ส่งนาซัตตัวนั้นพี่มาเลย
ให้มันสองดาว
เปล่าก็เราจะได้ใช้กันหนึ่งไงอย่างน้อยอะประตูแรกอยู่แถวหลังนะแม่งเอาแผนแม่งเอาแผนไปยืนประตูข้างหลังได้ทัด
ผมไปก่อน
<laughs> อยู่แถวสี่แม่งก็ไปยืนด้วย
ชื่อผมต้องได้เลนผมต้องมีเลนในเกตถ้าเล่นคามิวนะ
เออคามิลบัฟมานี่หว่าแผนก็เลเนแอดมินไงแอดมินได้อะไรมาเช็คไปยัง
ลง แอด แอดมินได้เลือดมา
บัตเตอร์ไททันอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างหนึ่งส่วนมากมันใส่อะไรวะจำไม่ได้
ไม่รู้ผมใส่ ไอ อี Giant ไปแล้วต้องน่าต้องบัตเตอร์
เออเออเออนั่นแหละ ไอ อี ไอ อี บัตเตอร์ไททันส่วนมากที่มันจะใส่กันนะ
อืมใครเขาใส่ไททัน <laughs> โคตรแรง
งานก็ต้องบัตเตอร์ต้องดูดเลือดอะต้องมีดูดเลือด
ใช่ต้องมีดูเลือดใช่ต้องตอนแรกผมจะใส่กันเบสด้วยผมก็แบบไว้ก่อนดีกว่า
ปกติตัวแนวหน้าต้องมีดูนาซัตผมกี่ stack แล้วนี่ เอ ดี เท่าไหร่ละร้อยสี่สามไปเลยเฮีย
มันหนึ่งดาวอยู่นี่หรือสองดาวแล้ว
สองดาวสองดาวตั้งแต่เริ่มสองหนึ่งแล้ว
อ๋อ
แต่มันไม่มีอนิมาไอสัตว์เลือดแม่งไม่เยอะสวะเลยกูเล่นยันก้อนหินนะกูไม่มีอนิมาสปอเลยครับบอยเฮียปะพี่แค่มาบอกให้พี่หยิบดาบสองเล่มตอนนี้กูมีเล่มที่สามแล้ว
จริงก็ต้องใส่นี่ไปก่อนได้เลยป่ะ Eight of Night ใช่
เอดออฟไนท์อะ สัตว์มีเล่มที่สามโจนาซัตห้าตัวเธอหน้าเราห้าสิบบาทนะครับแล้วก็โซโลโลนาซัตไปเรื่อยเมื่อไหร่อนิมากูจะมา ช่างเหนื่อยซิเหลือเกินครับนาซัตอังเจ้าตาปะช่วยนะวะนี่ไง พี่ใส่บัตเตอร์แล้วก็เดดเบดดีกว่า เอ ดี เยอะดิเอาแต่เอาพูดมันเป็นเวทเนี่ยใช่ปะเอาไม่ใช่นี่วะ
เอาปูเป็นเบเมด
พูด เอ ดี นี่วะว่าผมเดดเบดได้นะเดดเบดแล้วก็ดูดเลือดไปไปให้สุดไว้โยนปุ๊บ late game specialist เออถ้าเล่น default นี่กูชนะไปแล้ว late game specialist เนี่ย
โอ้ยโหได้เรเนเกตละจากลูเชียนไปตายดิ
ไนเอท
ลงเรเนเกตยืนลงลูเชียนยืนหน้าด้วยโคตรจีเนียส
มาอนิมานะครับเริ่มต้นที่ด่านสามสอง
จบที่ด่านเท่าไหร่
สามห้าก็จบแล้วไอ้เฮียแพ้
สองสาม
การเริ่มต้นอนิมาที่ไวที่สุด
อืม
นาซัตเดอะบองเกอร์
เชียโดนลิงสามดาวเมกมันมีลิงแบกด้วย
เร็วจังวะ เฮ้ยขาดสามคนดูขาดสามไลเว่นนี่มันจะได้อะไรกันจริง ขายไปก่อนเพื่อโล โอเคขาดสองอ่ะแต่ไม่เห็นใส่ของลิงเลยอ๋อใส่อะไรรีเดมชั่น <coughs> เลเว่นแทนไซรัสเอ่อสุดท้ายเราก็ต้องโลสามดาวครับจะแทนทำเฮียอะไรถ้าเลเว่นแทนผมว่าเลเว่นแทนจริงดีกว่า
ใช่คามิวมีทิวต้องมีทิวอะเก่งป่าตายมัน
ต้องมีดูดเลือดแค่นั้นแหละมียังอ่ะ
มันมันไม่ดี ยัง
เออต้องมีดูดเลือดด้วยตัวหน้าไม่ดูดเลือดแม่งสว่างหมดอะผมว่าผมซื้ออันนี้นะเฮ้ยไอ้หนุ่มกูจะดาบ
ได้อีกอะ
ผมจะเล่นบิวเอ่อชื่ออะไรวะ
ยูวอเตอร์
เดดเบดนะครับแล้วก็ใส่กันเบดไปเลยเพราะกูไม่ไหวละเลือดน้อยละเอ่อตีฟโกฟดัมมี่ตัวสี่บาท
ตีบ
ที่ส่งมาแล้วนะใช่
ใช่ใช่ มีนาซาตัวหนึ่ง
ส่งมาเลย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 สามดาวแล้วเกียดหาเออ
มีคามิวอีกเพิ่มมั้งปะ
อืมไม่มีเลยครับโลทีหนึ่งดิได้รีซีอ่าอันนี้ขอขึ้นเวลก่อนจะได้ลงซุปเปอร์ yes sir คาเมลเท่าไหร่ละหกเลยใช่ไหมได้เพิ่มยัง
คามิวเจ็ดละเจ็ดละ
เจ็ดง่ายสุดครับเราก็เจอหนึ่งที่เจอหนึ่งแล้วก็รีบส่งไปเลยมาแล้วนาซัดโบงนาซัดโบงนี่ผมโบงดัมมี่ได้เป็นไงโบงมันโบงเอดีนาซัดพี่สี่ร้อยครับบึมพี่นิวบิวพี่เดดเบด <laughs> เราต้องเชื่อในบิวพี่ คามิวหนึ่งครับเร็วหาหนึ่งเลย
ซีบาคังชิ้นส่วนไอเทมติบกบ
ตีบ หาหนึ่งเลยหาหนึ่งเลยเจอปะ ได้เหรอ อ๋อสโลสโลอยู่เหรอ
เจอจินด้วย
บอยอยู่ไหนวะ
เจอจินด้วย What the fuck คนหน่อยแล้วกันหนึ่งทีแข็งขาดสองเอ้ยเฮ้ย วายมันได้เลือดอะรอบหน้ารอบหน้าส่งมาเลยก็ได้
มีที่ว่างแล้วเห็นข้างล่างเต็มหมด
มีมี
ช่วยนาตันแม่งสกิดทีเดียวตาย เอ ดี เยอะจัด ยิงดูแอดดิ ไม่ต้อง skill อ่ะกู auto attack สองทีตายเลยสัตว์ เอ ดี กูเยอะจัด <laughs> เอ ดี สี่ร้อยอ่ะดูดูดูเว็บขึ้นมาดูนี่ <laughs> อย่าสกิดก็ตายแล้วอ่ะ ไม่ต้องถึงกับ skill อ่ะอ่ะสามดาวแล้วนี่หว่า
ใช่ใช่ผมเลยบอกไงว่ารอบหน้าส่งมาเลย
ส่งมาแล้วไป เยี่ยดูดเลือดเนี่ยถ้าได้กันเบสยิงก็ใส่ไปเลยก็ได้นะ
ยังไม่มีดาวเลยพี่
เออนั่นแหละหมายถึงถ้ามีผมต้องโลสามดาวต่อนะคอมเราไม่จบเพียงแค่นี้หมายถึงว่าการโลอ่ะไม่จบเพียงแค่นี้
สวย
ให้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 ซื้อตัวอะไรปะ
เออไม่มีแล้วอะก็ต้องก็เป็น วี เอ โก เลยไม่ วี เอ โก วอลวิกเพราะตัวอื่นมันไม่ได้ใช้ไอตัวสองบาทสามบาทมันฝากมันเล่นแค่คามิวบาทเดียวผมเหลือปิดแข้งตัวเดียวผมก็คงช่างแม่งอะปล่อยไว้เชื่อผมได้กุนซูมาเก็บหมวกแดงไว้ให้
อ๋อ
วี เอ โก ดีกว่า
ได้ปะดับไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ได้ธนู
ต้องลองกัน
ดียังหยิบเซเลเชียลมาอันหนึ่ง ช่วยได้อยู่
ทุบหัวแอนนี่อ้าวตัวถึกแบบนี้ผมปั๊ม stack นะ stack on stack ทุบอีก stack on stack stack on stack หือหือ stack on โอ้ยไอ้สัตว์ เตะมัน
โอ้โหแล้วดูครบแล้วดูเพื่อนมาช่วย
ไหวชิวไหวชิวเออ
อ้าว จริงพี่แม่งถึกมาก เห็นของจริงใช่ปะ
จูโลเหรอ skill ติดคีย์ได้แล้วก็บิ๊กเฟนจูโลนะนาซัตเราไม่มีไออี
โอ้โห ที่กูใส่หยิบ component สามอันมากูได้เหี้ยมาก
อ๋อ item เหรอไม่ได้ดาบเลยใช่ไหมถ้าพูดอย่างเงี้ย
ไอ้ไม่ได้ด่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเว้ยแต่แบบเชี่ยแม่งได้ล็อตมาเพิ่ม
เอามาเพิ่มภาระเหรอ
เชี่ยเอาล็อตมาเพิ่มกูให้กูเฉย
สามร้อย stack เลยยังไม่รู้มันดูได้ด้วยเหรอดูไม่ได้เนี่ยดูแต่ว่าตอนนี้ถ้าทุบทีละทุบทีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หน่วย auto attack ทีละสี่ร้อย auto attack นะสี่ร้อยคือ auto attack เนี่ยแจ็คเนี่ยสกิดแจ็คอีดูดูผมตีวายสองทีตายแล้วทุบแจ็คทีเดียวตายนะเนี่ยเปาะนี่หายเลย แรงจัดพี่สามดาบกระบุนสามกระดา
เนี่ยประเด็นคือคาถาผมมีแค่ไอ้เวียโก้ที่ใช้อ่ะ
นามาสามซอสกระบึมสามล็อตมาแล้วขออืม วูคงเหรอมานี่ดิ อืมเอ้ยเดินอ้อมก่อน เออ วูคง ใกล้แล้วใกล้แล้วเรามอไพ่เออจริงสุ่มของฉลาดกับเขาหน่อยไม่สุ่มอะไรก็
กันเบรกกับฮอตพี่ว่าอะไรดีกว่า
เอ่อ กันเบดมันโอมิแบมแรงกว่า
หรอ ไม่รู้แต่ถ้าหาดาบไม่ได้กว่าฮอตต้องฮอตแล้วงั้นไม่มีดูเลือดเลย
ฮอตเป็นตัวเลือกสุดท้ายในทุกครั้งที่พี่เล่นตัวดูดเลือดอะฮอตคือทางเลือกสุดท้ายในการที่จะออก
ไม่รู้ว่าผมผมมีไอเออะผมเลยอยากได้ฮอตตอนเนี้ย ใจผมอะ
นะฮะ
คือผมมีไอ อี ไงแค่ว่าฮอตมาเพิ่มคีย์ด้วยเพิ่มแรงด้วย
ลิง versus หมา หมา versus ลิง นี่ไงไอสัตว์ นี่ไงไอสัตว์โอ้ยสัตว์เหลือจริงสตันนี่ไงโอ้โหแล้วเพื่อนมาช่วย
เฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังแพนโดล่าเบนซ์สี่บาทดีกว่าคนนี้
ยี่พี่โดเรนเอ็กสามดาวมาช่วยนั่นไงดาบไปออกรอบสี่แล้วยากแล้ว
น้ำตาก็ตัวห้าซีอยู่ตัวห้าบาท
นั่นก็ยากละ
ดาบไปก่อนเลยนะโคตรเร็ว
ไอ้ผมมีไฟซันไฟสัตว์ผมไม่มีตัดฮิวผมจะเอาซันไฟไปให้เลย
แต่ แต่ได้ฮอตว่ะแต่ได้ฮอตแต่ได้ฮอตอยู่
หมอไพ่
โอ้ยยี่ดีเอาพันเดียวกับกูด้วย
ใช่เขาเวลอะไรทำไมเมียก่อนเวลเจ็ดไม่ใช่เหรอคนโซโลโลอ๋อเวลแปดเวลแปดเวลแปดคนนี้ที่เขาลิงสามดาวไว้
เกมได้เรื่องไม่เรื่อง ไม่
เฮ้ยไอ้สัตว์ทำไมไม่เจอวะ
เลือด
ตัวเดียวเองเรากำลัง power spike ทุบหัวเชนไป เปาะ เฮ้ยเดินติดอะไรอ่ะ เออนั่นแหละด้านหลังนั่นแหละสวย นั่นแล้วล่ะครับด้านแนบหน้าลูเชียนนี่ไงลูเชียนสามดาวเฮียอะไรไม่รู้จัก แพนทีออนสามเฮียอะไรไม่รู้จัก ทุบกลางอากาศด้วยกูทุบบลูทูธทุบบลูทูธแล้วกูมาเติมเพื่อนเอา
เติมอะไรอะพี่โดนเลอบองยิงอยู่ข้างหลังอ่ะ ไอ้เหี้ย
นี่นี่กู power spike ตึงๆสองตัว มีลีซินตัวหนึ่งวะ
ไม่มี
ขาดลีซินสองตัว
มีวอลวิกตัวหนึ่งวะ
ไม่มีถ้าผม power spike ตึงๆตรงนี้คุณคิดว่าอย่างไร
แล้วพี่จะเล่นตัวอะไรมาเนี่ยหรือว่าโลไปเลยอ๋อ
ไม่มีละถ้าเพิ่มก็แค่เพิ่มเดี๋ยวพี่เพิ่มไหมเพิ่มพวกมัดคอตไปเฉย
ไม่ใช่ผมแล้วผมต้องส่งอะไรให้พี่อีกปะเนี่ย
จะไม่มีหรอปะอ่ะตอนนี้โฟกัสลีซินกันเพราะอยากสามดาวพวกซูเปอร์นาซัสผม
ฟอร์จูน
เอ ดี เท่าไหร่ละสี่ร้อยละมันจะห้าร้อยได้ไหมเนี่ยเมื่อไหร่ห้าร้อยอะช้าจังนาซัสนิวบิวว่ะเลเน็กสามดาวเมื่อกี้มาช่วยเพื่อนนี่ไงมึงก็ไม่ได้เก่งฮะฮะไม่ได้เก่งมาแล้วมาแล้วนี่ตีดัมมี่แถมให้ด้วยแล้วใครมากันมาเต็มไปหมด
ต้องมัน แล้วมาเยอะด้วยนะ
หมอดเหรอหมอดเหรอหมอดเหรอ
อยู่กันนานๆอยู่กันนานๆ
หมาเหรอเอ้ยตีใครวะ อ้า ไอ้เหี้ยมันเออแล้วมันตีเร็วว่ะไอ้เหี้ยวอลวิกอะ
เอออะไรตัด <laughs> ไม่อะไรตัดตี
เออ นะครับผม เอ ดี เท่าไหร่สี่ร้อยแปดสิบหกนะครับทุบทีละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ หน่วยไอ้พอนาซัสมันทุบแรงแล้วสั่นสะท้านไม่ค่อยมีประโยชน์เลยป่ะแคทบอย <laughs> ไอ้ slow อะก็คือมันทุบแล้วมันตายไปเลยยกเว้นพวกตัวถึกๆอะ
แค่ปกติ ปกติมันก็คือตัวแทงเลยแล้วก็รอสตาสตาร์เลย
แทงอะไรลัคกี้โกบยังให้เป็น เอ ดี อยู่เลย
มันเป็นมัดคอตไงปัญหา เฮ้ยกูได้ล็อตไปอีกอันแล้วเฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วกูขายทั้งไม่ได้ดาบกูได้ดาบ
ฮอตอะมีฮอตปะ
ไม่มีหมัดนะเด็
ชิบหายแล้วไง
โอ้โห ปวดจี๊ดเลยอันนี้ โอ้โหน้ำตาคือน้ำตาเอาบ้านกูขายน้ำตามั้งเนี่ย จินสอง <laughs> จินแม่งไอ้เหี้ย
หาลีซินไม่เจอสุดท้ายข้ามิวจบอะไร
หนัก <laughs> หนักจ๊าดเลย
ส่งบัตรให้กระบุมมันส่งไม่ได้ มึงเล่นเป็นปะเนี่ยมันส่งไอเทมให้ไม่ได้
เหี้ยหนักจ๊าดอ่ะ
ผสมผสมไปเดี๋ยวพี่ไปแบกงั้นคามิวก็ไม่ต้องใส่รอชิ้นใหญ่แม่ง
เออผมรอชิ้นใหญ่เรา
เออคือมันใส่อย่างอื่นไม่ได้มันต้องมีดูดเลือดอะเลือดดูดเลือดเฮียกแรกมีสามแบบอะเดอะบ้องอุ้ยนะครับทุบไม่ทันแต่เราเหลือมาไฟนี่ไงมาไฟก็ทุบเหมือนกันไปตัดมาดิ
หรือทุบพื้น
ใช่ไง
ทุบหน้ามึง
มาไฟพี่ก็เก่งเหมือนกัน
ที่ผมไม่เจอรีซินพี่เลย
อ่าทูมตีฟแล้วก็ชิ้นส่วนไอเทมสามชิ้นก็ต้องอันนี้แล้วปะ
อ่าใช่ใช่
ไหนดูดิ เฮ้ยได้ฮอตได้ฮอต ได้ฮอตแล้วบึ้มได้ฮอตแล้ว
ดีนะยังผสมไม่หมด
ไอ้เหี้ยดาบสักเล่มก็ไม่มี
โยโร motherfucker
เออผมขึ้นเวลดีกว่าวะอยากลงมัดคอร์ดเพิ่มป่ะเนี่ย
โยโร motherfucker พี่เห็นจินเปล่า
ไหนวะ <laughs> สั่งกุนซูนะช่วยปะก็ เอ ดี เพิ่มไปเรื่อยๆปะ
ก็ยิงอ่ะใช่ก็ยิงก็ เอ ดี เพิ่ม เอ ดีเพิ่มเรื่อยๆก็เอาเอาเรือบองไปเลยกูให้เรือบองกูตัวเทคแอดมินอยู่แล้วไอ้เหี้ยจริงเล่นทรยศ
มันมีคนมีฮุกนะระวังนะ จริงพี่จริงพี่น่าส่งรีฟอร์ให้ครับบึมรีฟอร์ไม่เสียตังค์นะแล้วมึงคิดว่ารีฟอร์มันจะได้ไหมสัตว์เอาไอเทมไปเพิ่มง่ายกว่าควาย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์เลเซอร์
อืมจิน เอดีเท่าไหร่จินโอ้ย มีสองร้อยละสองสามเอ็ดสองสี่สี่
สองร้อยเลยเหรอ
อืมสองห้าหกอืมสองหกเก้า สองแปดเอ็ด
โอ้โห
สามร้อย มาดิมา มาสามสามสี่สี่และสามห้าเจ็ดแล้ว
สาม สามห้าเจ็ดเก้าเป็นไงพี่รู้เป็นไง
อาจจะอ๋อ
เจอยังอลิซินตัวหนึ่งเอดีนาซัตผมเท่าไหร่ห้าหนึ่งสองครับบึ้มจะมาเทียบกับพี่เหรอ่
เอ อมีตะหลิวคลังชิ้นส่วนไอเทมตำราคุณสมบัติแล้วก็ไอเทมออน
มีตังออนได้เหรอ
มีมีมี
เอ่อตาตาคุณสมบัติที่บอยก็จะถามว่ามึงจะถามว่าพี่อะไรพี่
<laughs>
<laughs> ขำไม่ตัด มันมันขำ
คือมันมีจริงไงมันไม่ใช่ไม่มี
ตัวป่วนนะป่วนลีซินได้สตัน
ที่ผมอยากลงผมอยาก
พี่อยากได้นี่ไปมัดคอตแต่มันไม่ได้เรียกอะไรไปหวยโลทีนึงนี่ลีซินไปไหนเนี่ยไอ้ไซรัส
ที่ผมอยากได้วัว เอ่อขอผมเดี๋ยวเอาวัวตัวมีมีมีสามตัวเอาไหม
มีไซรัสหนึ่งตัวปะ เล่นอยู่ไม่ใช่ไงไม่เอา
เอ่อเอาออกได้พี่ มันเล่นในเลเกตตอนนี้มันสี่
ไม่เอาไม่เอาเผื่อมันห้าได้ไม่ต้องไม่ต้อง
มันห้าได้อะไรวะพี่ผมไม่อยากเล่นห้า
ขึ้นเวลไงลงอยู่หน้าได้ห้า
ผมจะลงออกฟอร์แทนแล้วเนี่ย
ห้ามันแรงกว่าเชื่อพี่
แรงไม่ได้ตีมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
โอ้โหโคตรหมิ่น
ผมอยากยื้อให้จินแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ยื้อ <laughs> ในที่นั่นแล้ว
เหมือนมึงสนุกกับจินแล้วตอนนี้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็มันก็ข้างหน้ามันหมาแล้วว่ะ
อ่ะจริงแล้วอะ เฮ้ย เอ็ม เอฟ มันมันกระดึบได้วะอ๋อไอสัตว์มันมีตานี่ด้วย
อ๋อเออเออตายตัวป่วน
เออยี่ผมงง เอ็ม เอฟ แม่งกระดึบเฉยเฮ้ยเราเล่นโยนเนี่ยเราจะเรากำลังได้แต้มว่ะ
ก็ไม่ได้โยนนะเอาจริงแล้วแค่ของมันโยน
นั่นไงเนี่ยเลี้ยวหน้าขึ้นเวลสบายของนั่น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 ลูลูอ่ะ
จริงลูลูง่ายกว่า
เออสบายสบายเอาวะแล้วผมก็ซัดไปอีกสักถ้วย
ลูลูต้องให้ใครวะ
เฮ้ยหรือผม hard วะคนดูคิดว่าไง
ต้อง ต้องให้วอวิกป่ะข้างหน้า
ผมว่าผม hard ดีกว่า hard จี พี ไม่เป็นลาตเวนเอาออกไปแล้วไอ้เหี้ย ไอพี่มีคาเมลเอาลืมซื้อว่ะ
ฮะคามิวอะไร
จี พี damage เท่าไหร่ขอดูหน่อย จี พี มันนำมานามันน้อยครับห้าสิบอ่ะ ให้มันแล้วกัน เหี้ยจริงกูนี่สุ่มของแทงไม่หยุดไอสัตว์ช่างแม่งเป็นตัว stun เอ ดี เท่าไหร่แล้วนาซัตห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้นาซัตผมไม่ค่อยได้ทุบเลยแม่ง auto ตาย auto ตายหมดเลย ทุบแอนนี่เนี่ยแล้วก็ติดด็อกฟอสเออ
มันจะได้ทุบ มันจะได้ทุบทีหนึ่งอ่ะเพราะว่าเหมือนพอมันตีจนมานาเต็มแล้วมันก็จะ
อืมมันก็จะได้ทุบ
ทุบ
ทุบอีก
ไอคนที่ไอที่โดนไอคนที่โดนทุบก็การันตีว่าตายหาไปเลยอะไรเงี้ย
อืม สัตว์ติดด็อกฟอสหรอ ทุบแป้งบลูทูธ นี่ไงสัตว์ เฮียโคตรเก่งมาแล้ว
มันก็มาเหมือนกันพี่มันมาเยอะด้วย
มา
เต็มหน้าจินผมเลยเนี่ย
ทุบมีทุบบลูทูธ ทุบโอ้ยทุบโอ้โหทุบใครอะ
เอา ทุบบวีก็ไม่ตายอยู่ดีป่ะเพราะว่ามันยังไม่ใช้นั่นเลย มันมาช่วยผมอ่ะ
ตาย ทุบทีละพันเลยนะ
มันติดไอ้ อมตะจะตายได้ไง
อ๋อ ทุบทีละหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเลยนะ
ติดอมตะแก
เอารอขึ้นเวลแปดครับเจลีซินตัวหนึ่งยัง
ฮาตักแปดอะพี่
เจลีซินตัวหนึ่งยัง
ไม่รู้ผมฮาตักแปดพี่
แปดก็ต้องฮาร์ดตักอยู่แล้วดิถูกแล้วใช่ไหม
ได้เท่านี้แหละผมคอมผมอะทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยยาวๆมี
พี่ ฮะ
วีโก้ตัวดึกไหม
ไม่มี
ฝั่งนู้นแม่งเล่นวีโก้ไงแม่งเลยไม่ค่อยเจอ
เฮ้ยหนุ่มนี่มีเวลเจ็ดมี ultimate ได้เร็วด้วย โอ้โหผมทุบแพนโอ้โหนี่แพนมีต้านเวทจริงไหม <laughs> อ๋ออ๋อต้านเวทไม่ได้ช่วยนี่หว่ามันเป็น damage เอ ดี โทษโทษโทษ
เพราะผมเจอเลเซอร์เองผมสู้สบายมากเลยว่ะคามิวแม่งคามิวแม่ง disarm วอลวิกรัวๆเลย
อือ พี่ก็สู้สบายเจอเลเซอร์เองอะไอ้สัสแม่งไม่ได้เก่งเลย
วอลวิกแม่งตัด <laughs> ไม่วอลวิกมันแบบมันไม่ได้ขวดแล้วพี่โดนคามิว disarm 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 ไม่ต้องเล่น
พี่เจ็ด win streak อะกูตบทุกตีอะตอนเนี้ย
เอ้ยไอ้บิ๊กแข้งผมสามแล้วไง
มายังลีซินตัวหนึ่งมายังลีซินตัวหนึ่งมายัง
ไม่ผมได้บิ๊กแข้ง
<laughs>
<laughs> เวลาผมได้บิ๊กแข้ง
เหี้ยจินสามคุณสู
แรงเหรอเว้ยไม่ผมผมไม่คิดว่ามันจะ damage เยอะขนาดนั้นก็ได้
พี่แปดพี่จะกลายเป็นมาร์คคอร์ดสี่
ผมกล้าผมลงออกฟอร์ดออกฟอร์ดคุ้มครองได้ลงวัว
วัวมีสองตัวแต่พี่ใช้
ไม่เป็นไรไม่ผมซื้อตัวเดียวก็พอไม่ก็เร็วหน้าตัวเดียวเปลี่ยนแทนในเฮียนั่นไปเลย เปลี่ยนแทนในไซลาดก็ได้เหมือนกันแล้วก็ลงวัวเพิ่มตอนเวลเก้า
นี่ผมลงอะไรคนดูน่าจะดากอนคอรีซินปะ
ชื่อจินจินกับเวียโก้พี่ฝากซื้อด้วย
หรือว่าอะไรดีวะ ไม่ผมว่าลาบาดอน จี พี ดีกว่าเติม damage ห้าสิบหกบาท จริงก็ขึ้นได้แล้วปะ นี่ผมขึ้นเวลแปดเลย เยี่ย easy boy เวลแปดดันหกหนึ่งครับ
เชี่ยมีคนเลียวหน้าลอยจินผม
มานี่ดิไอสัตว์บอลเลอร์ ไอเชี่ยเลเซอร์มึงเลือดแดงแล้ว
เดี๋ยวมีสองรอยเลยเหรอ
โดนทุบเลเว่นไม่ตายทีนึง เลเว่นตายทุบวายแตก มาทุบเลเน็ก มีแต่เลือดเหรอวอร์ม็อกอะ มาทุบแอดแตก เหลือเลเน็กตันเอ้ยเหลือวอลวิก ขอทุบเดียวทีเดียวเลยทีเดียวเน้นๆนี่ไงไอ้สัตว์ตายไปซะเอาตัวเลยนะดูเชียนเหรอ
ไม่ใช่จินไม่ก็เวียโก้
อ๋อสามสามดาวเหรอ
แม่เวียโก้ยังไม่สองแต่ว่าจินมันสามเออแต่จินทำสามได้ไม่มีคนเล่น
เอโก้มีหนึ่งตัว
ปัญหาปัญหาคือ
เมื่อกี้แค่บอยแพ้ใครแพ้บ้องเหรอ
ผมโดนรอยสองอันในยี่เมื่อกี้แม่งรอยจินกับรอยแถวหน้าผมตัวหนึ่ง
อ๋อเออว่ะไอเคียตี้บ้องนั่นแหละร้อยสองคน
เขาเหี้ยอะไรไม่ชนะใช่ไหมรอยอัดโอ้ my god
เจอยังลีซินตัวหนึ่ง
ไม่มีมีแต่ตัวเอ็มโหช็อปผมแม่งสี่บาทล้วนอ่ะที่ผมได้เวียโก้แทนได้เวียโก้เองเก็บไปก่อนเลยเราจะหาสามดาว
นาซัดผมเท่าไหร่ละ stack เอ เอ ดี ห้าร้อยหกสิบสองละยี่พี่ว่า work ว่ะเดดเบดนาซัดอะ แม่งแรงมากเลยเว้ย แรงจาก auto attack นั่นแหละ
แต่ผมว่าไม่แต่แต่ผมว่าเดดเอไม่ใช่เขาเรียกนะเอรอมไนท์นาซัต work
อ่าอ่าอันนี้ work อันนี้อันนี้ช่วยช่วยจริง
work จริง อันนี้ work จริง
ยื้อได้นานมากอะ เหี้ยสู้เรือบองไม่ได้ว่ะ
ผมสู้เลย เออใช่ผมก็สู้เรือบองไม่ได้
ที่ไม่มี damage ปิดตัวหลังมันนะ
กลายกลายเป็นว่าเราชนะตีหนึ่งมันชนะเราสองโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเป็นว่า
ได้ส่งรีจินให้พี่ตัวหนึ่งดิ
ไม่มี โหลแม่ง มาดิ
เมื่อไหร่กูจะเจอดิไอ้เหี้ยจริงนี่ก็เลิกสุ่มของแท้งดิ
ผมวีโก้หกตัวแล้วพี่
โอ้ยเรียวสองดาวเวลแปดเวโก้พี่มีหนึ่งตัวงั้นเราทำเวโก้สามนะน่าจะชนะได้ที่แม่งสุ่มของแทงไม่หยุด จริงเป็นแทงพี่ไม่รู้เหรอไอ้เรียวมันสองดาวสู้ไงอ่ะโอ้โหไม่ภาพเลยทุบอีกทีนึง
เฮ้ยแม่งยิงติดออกฟอร์ดไม่พักเลยจินเอ้ย
พี่แพ้สองตีเลยวะมันได้เรียวมันเรียวเพิ่งสองดาวอะสู้ไม่ได้อะ
อ๋อเออ
สู้ไงอะสองดาว
ผมน่าได้ถิวสักอันแม่อุ้ยเหลียวหน้าหยิบไปแทนหยิบไปแทนเอ่อไซลาด
เฮ้ยสิงขาดตัวเดียว
ไม่มี
เว้ย
พี่เอาอะไรกันมีสินนะ
เวโก้มีตัวเดียว
ไม่มีเหมือนกันตอนแรกก็มีแล้วก็ขายทิ้งไป
พ่อมึงจะตีได้ตาสัญลักษณ์อันเดอร์กาว กาวแม่มึงไงทัด โอ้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 โอเคเราบองไม่ยิงละตีดอกไม้ละ โอ้โหดูจันหน้าลอย นี่นะถ้าผมไม่ได้ตีเลยตายไปแล้ว แต่ไม่ได้ตีเลย เออที่นี่เวลเก้ามีแท็กอีกเชียบึมมันชนะว่ะตาหน้าเราก็แพ้แล้วปะ
ก็ชนะได้ตีเดียว ใช่พอตอนหน้าผมจะไปเจออีกตีหนึ่ง
ดีทินตัวหนึ่ง อุ้ยเจอละ
ไม่มี
เจอละเจอละเจอละ แต่ขายเวโก้ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าต้องซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่งอาวีโก้ผมก็ขายทิ้งไปแล้ว
ถ้าผมเจอตี้นี้ตี้นี้ผมไม่เอาผมเอานาซัตมายืนนี่ไหมสัตว์โอ้โหแล้วริวหน้ามันสองมันตอกย้ำชัยชนะไปเรื่อยเลยว่ะ
ไป
อ่ะโดนตันกาเลน กาเลนตายเชนตาย อือ อือ เอาหน้าไปถูมันลูก เอาหน้าไปถูมันลูก อือ อือ เฮ้ยชนะไอ้เช่นนี่เฉยเลย
ผมไม่ไหวเรือบล็อกไงเรา
เฮ้ยยังไงแพ้โอเค
มันไม่ไหวเรือบล็อกอยู่แล้วผมไม่ไหวเรือบล็อกมาตั้งนานแล้วไง เสียเวลายิงออกฟอร์ดนั่นแหละ
เอ็ด เอ็ดเหลียวมึงโดนนาซัตไล่ทุบผัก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  Nasus Stack กลับมาทุบเปาะเปาะผมแบบเปาะผมเปาะผมเปาะเขา spell sling เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ spell สุดเลยนี่หว่า spell หกแรงจี้ผาย
愛で繰り返して泣いて笑って光さ。